เรามาเริ่มกันเลยเนาะการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการคิดวิเคราะห์นะครับ มันมีอะไรบ้างโอเคถ้าพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้นะครับ ก็คงจะไม่หนีไม่พ้น คนนี้นะครับ ท่านบลูมเป็นนัก เขาเรียกอะไรนักจิตวิทยานะครับ นักจิตวิทยา ที่ศึกษาเกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับ มีอยู่ 3 ด้านนะครับ ประเทศไทยก็เอามาใช้ในเรื่องของทฤษฎีการเรียนรู้นะครับของเบนจามินบลูมก็มีอยู่ 3 ด้าน cognitive domain psychomotor domain แล้วก็ affective domain นะครับ มี 3 ด้าน ด้านพุทธิพิสัยนะครับ เป็นเรื่องของความรู้ความจำนะครับ เรื่องของทฤษฎีนะครับ ก็จะมีอยู่ 6 ขั้นนะครับ ก็จะมีความรู้ความจำความเข้าใจ การนำไปใช้วิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็การประเมินค่านะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการสอบครูเนี่ยมันเป็นการสอบแบบทางด้านสมองใช่ไหมครับ มันด้านสมองเลยนะ เราไม่ได้ดูด้านทักษะเลยนะ ตอนที่เราไปสอบอะเราไม่ได้ดูเรื่องจิตพิสัยเลยนะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อสอบมันจะออกมาแค่ด้านความรู้ความเข้าใจแล้วก็การนำไปใช้ การวิเคราะห์เนี่ยผมยังไม่เห็นแต่น้อยนะครับ ข้อสอบที่แบบ เป็นลักษณะของการวิเคราะห์จริงๆนะครับ น้อยน้อย ส่วนมากก็จะอยู่แค่ความรู้ความจำนะครับ แล้วก็การนำไปใช้ ความรู้ความจำก็ ถามความหมาย ถามจำนวน ถาม ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะครับ ยังไม่ได้ถึงแบบ วิเคราะห์แบบจริง ๆ จังๆ แบบลึกๆ ไม่ค่อยเห็นนะครับเนาะทีนี้ ความรู้มี 6 ขั้น มีความรู้ความเข้าใจ การนำไปใช้วิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็การประเมินค่า ข้อสอบถ้าจะถามเรื่องของบลูมบลูมก็จะถามเช่น ขั้นสูงสุดของพฤติกรรมทางด้านสมอง ตามทฤษฎีของบลูมคือข้อใด ก็จะมี choice มาให้เลือก การประเมินค่า การทำตามแบบอย่างหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ตอบให้ได้เนาะ อย่างนี้ โอเค ด้านทักษะพิสัยเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5 ขั้น อันนี้ไม่เน้นเท่าไหร่นะไม่เน้น แล้วก็ด้านจิตพิสัยจำได้ว่ามีแค่ 3 อย่าง โอเคนะ ทีนี้มาดูการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนแบบอุปนัย และก็นิรนัย ผมว่าเรื่องนี้ออกทุกปีนะ ไม่อุปนัยก็ นิรนัยนี่แหละ นะครับ ทีนี้มันต่างกันยังไง อุปนัยหรือว่า inductive method นะครับ อุปนัยก็คือสอนจากรายละเอียดปลีกย่อยไปหาทฤษฎีหรือกฎต่างๆนะครับ ส่วนนิรนัยสอนจากเรื่องหลักแล้วกระจายออกเป็นเรื่องย่อยๆยังไงเอาแล้วเอาง่ายๆแล้วกัน เดี๋ยวอธิบายง่ายๆ เช่นผมจะสอนเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ ถ้าผมสอนแบบอุปนัยจากย่อยไปหาส่วนใหญ่ก็คือ ผมก็จะสอน อันนี้คือแรมนะ อันนี้คือเมนบอร์ด อันนี้คือ power supply อันนี้คือ คีย์บอร์ด อันนี้คือเมาส์ อันนี้คือ จอ แล้วเอามารวมๆกัน อันนี้เขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ อย่างเงี้ย อันนี้คืออุปนัย จากย่อยไปหาใหญ่ ทีนี้ถ้าสอนจากใหญ่ไปหาย่อยล่ะ ผมก็จะถ้าเรื่องคอมพิวเตอร์อ่ะอันนี้คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะประกอบด้วย มีเมนบอร์ด มีแรม มีอะไรเงี้ย แล้วก็แยกย่อยไปอีกว่าแรมมีกี่ชนิดอะไรเงี้ย เมนบอร์ดมีชนิดอะไรบ้าง CPU มีชนิดอะไรบ้าง อันนี้คือนิรนัยเนาะ ทีนี้โจทย์ก็จะถามตรงๆ ถามความรู้นี่แหละ ก็คือเช่น การสอนแบบจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ หมายถึงข้อใดก็จะมี choice ให้เลือก ก็ต้องตอบให้ได้เนาะ ย่อยไปหาใหญ่ก็คืออุปนัยใช่ไหมครับ หรือภาษาอังกฤษก็ inductive method นะครับ หรือสอนจากรายละเอียดปลีกย่อยไปหาทฤษฎีอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าย่อยไปใหญ่คืออุปนัย จากใหญ่แล้วมาย่อยคือนิรนัย นิใหญ่อุบย่อยนะ <laughs> เทคนิคการจำนิใหญ่อุบย่อย นิใหญ่นิใหญ่นิใหญ่แล้วกันนะโอเคนะ อันนี้นิรนัยกับอุปนัย ต่อไป CIPPA Model CIPPA Model นะครับ อันนี้ออกเหมือนกัน ออกทุกปี ออกทุกครั้ง CIPPA มันก็จะมี อันนี้เป็นของคนไทยนะครับ เป็นของคนไทย ชื่อท่านเป็นรองศาสตราจารย์ ดร.ทิศนาแขมณีนะครับ CIPPA Model ก็มี CIPPA อ่านว่า CIPPA Model C Construction สร้างความรู้ด้วยตนเอง ทบทวนความรู้เดิม เสริมความรู้ใหม่ให้เชื่อมโยงกัน I Interaction Interaction แลกเปลี่ยนเรียนรู้มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม กับบุคคลและแหล่งความรู้ที่หลากหลาย P Physical Participation นะครับ เป็นกิจกรรมเริ่มออกท่าทางและเริ่มปฏิบัติละ P ตัวหนึ่งคือ Process Learning เป็นกระบวนการคิดกระบวนการแก้ปัญหา แล้วก็ A นะครับ Application นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อนี้จะถามว่าตัวอักษร C ใน CIPPA Model หมายถึงข้อใด <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ คือถามง่ายๆแหละ แต่มันก็ตอบยากนะ เช่นตัวอักษร I ในโมเดล CIPPA หมายถึงข้อใดก็จะมี choice มาเลย สร้างความรู้ด้วยตนเอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดกิจกรรม เรียนรู้กระบวนการคิด อันนี้ต้องตอบให้ได้ จำยังไงทีเนี้ย C C คือสร้างนะครับ C คือสร้าง C C เนาะ C C คือ construction คือการสร้างความรู้ด้วยตนเอง I interaction action ไง interaction action ก็คือการปฏิบัติ ผมว่ามันจะออกข้อนี้แหละ ตัว I นี่แหละ <laughs> นะ เน้นตัว I นี่แหละ เน้นที่ตัว I นี่แหละ I นะครับ interaction นะครับ คือการมีปฏิสัมพันธ์ โอเคไหมจำตัว I นี่แหละ หรือว่าจำมาให้หมดนี้ก็ยังยิ่งดีนะครับอันนี้อยู่ในเอกสารเนาะปริ้นออกมาแปะข้างฝาเลย อันไหนที่จำยากๆ โอเคตอนต่อไปนะครับ การจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน problem based learning นะครับ อันนี้เป็นการเอาปัญหามาเป็นตัวกระตุ้นให้นักเรียนได้สนใจเกิดการเรียนรู้นะครับ ทีนี้โจทย์ข้อสอบผมนะครับ ผมจะแบบเน้นไปทางข้อสอบเนาะเราเรื่องความรู้รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปค้นเอง อันเนี้ยเราเน้นที่ว่าข้อสอบมันจะออกยังไงวะอย่างเงี้ยเนาะทีนี้ตัวย่อนะครับ อันนี้ PBL PBL การใช้ปัญหาทำให้เกิดปัญญาเขาจะถามว่าการจัดการเรียนแบบเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน นิยมนำปัญหาด้านใดมาให้ผู้เรียนได้ศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เขาจะตอบเรื่องตอบอะไร อันนี้ปัญหานะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ ที่สัมพันธ์กับผู้เรียนนะครับ รูปนี้นะครับ traditional learning เมื่อก่อนนะครับ การเรียนเนี่ยสอนก่อนว่าสิ่งที่ต้องการจะรู้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราสอนทฤษฎีก่อน สอนความรู้ให้ก่อน แล้วก็เอาไปจำสอนทฤษฎีแล้วไปจำแล้วเอาไปแก้ปัญหา แต่ problem based learning เนี่ยยกปัญหามาก่อนเลย ยกปัญหามาก่อน เสร็จแล้วค่อยไปกำหนดวิธีแก้ปัญหาว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงกำหนดปัญหาก่อนอันดับแรก แล้วหาวิธีแก้ปัญหา เสร็จแล้วเลือกวิธีแก้ปัญหามาหนึ่งอย่าง พอได้เลือกได้แล้วก็บอกว่าก็ถ้าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้เราต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง อันนี้คือ problem based learning คือเอาปัญหามาก่อน แต่โดยทั่วไปเนี่ยเราสอนทฤษฎีก่อนใช่ไหมทฤษฎีแล้วก็เป็นความรู้ เก็บไว้เป็นความรู้ แล้วเอาความรู้นั้นไปแก้ปัญหา แต่อันนี้เอาปัญหาขึ้นมาก่อน ต่อไปการเรียนรู้แบบค้นพบ Discovery Method นะครับ ถ้าพูดถึง Discovery คิดถึงอะไร สารคดีใช่ไหม สารคดี Channel อ่ะ Discovery Channel อ่ะก็คือการค้นพบค้นหาคำตอบ อันนี้ข้อสอบขยายใหญ่ๆให้ดูหน่อย อันนี้วิธีการสอนแบบอภิปรายกลุ่มย่อย วิธีการสอนแบบอภิปรายกลุ่มย่อยนะครับ หรือว่า small group discussion method นะครับ คราวนี้เขาจะถามว่าวิธีการสอนแบบ small group discussion method นิยมจัดผู้เรียนเป็นกลุ่มเล็กๆจำนวนตามข้อใด 4-8 คนนะครับ ตอบ 4-8 คน อันนี้จำนะครับจำเลยนะครับ 4-8 คนนะครับ small group discussion นะครับกลุ่มละ 4-8 คน โอเค ไปต่อเลย อันนี้ในเรื่องของบทบาทสมมุติมีอยู่ 3 อย่าง แบบ role play นะครับ ใช้การแสดงบทบาทสมมุติ หรือเทียบเคียง ทุกอย่างเนี่ยเป็นบทบาทสมมุติหมดเลย มันใกล้ๆกันนะครับ มี role play dramatization กับ simulation สถานการณ์จำลอง role play เนี่ยก็คือบทบาทสมมุติ ดราม่าเนี่ยเป็นละครเป็นเรื่องราว role play เนี่ยเป็นแค่เป็นแบบสถานการณ์ขึ้นมา ส่วนสถานการณ์จำลองเน้นไปที่สภาพความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน ข้อสอบจะถามว่าวิธีการสอนใช้การใช้สถานการณ์จำลอง นิยมใช้สถานการณ์ใดนะครับ ให้ตอบเป็นสภาพความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน ส่วนแสดงบทบาทก็เป็นสถานการณ์สมมุติ ดราม่าเนี่ยคือเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ เป็นละครเลยนะครับ เป็นละครเลย มี 3 อย่าง ที่เน้นๆก็ role play ออกบ่อยเหมือนกันนะครับ simulation ก็ออกบ่อยนะครับ simulation ต่อไป thinking hat หมวก 6 ใบ 6 สี เป็นแบบสมมุติหมายถึงว่าสวมบทบาท เรื่องนี้นะครับเอามาใช้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เกี่ยวกับการคิด ก็ถ้าจะสอนแบบนี้คือมีลักษณะอย่างนี้ครับ มีสถานการณ์ขึ้นมาหนึ่งอย่าง แล้วมีหมวกอยู่ 6 ใบ หมวก 6 ใบเนี่ยแทนวิธีคิดต่างๆนะครับ ข้อสอบจะถามว่าหมวกสีเหลืองตามทฤษฎีหมวก 6 ใบ หมายถึงข้อใดอะไรเงี้ยนะครับ ถามแบบนี้แหละ ทีนี้มาดูว่าสีของแต่ละใบเนี่ยมันคืออะไรของหมวกแต่ละใบ เอาเริ่มจากสีไหนดี เอาสีเหลืองก่อนแล้วกันนะ หมวกสีเหลืองนะครับ หมายถึงการคิดในแง่บวก คิดในแง่ดี เช่น มีสถานการณ์ขึ้นมาเรื่องหนึ่งเอาเรื่องไหนดีเอาเรื่องฮิตๆแล้วกันเรื่องที่ดังอยู่ตอนนี้คือเรื่องของฌอน บูรณหิรัญนักพูด ทีนี้มันก็มีดราม่ากันเกิดขึ้น เรื่องเงินบริจาคทีนี้ถ้าจะสอนเรื่องนี้นะครับ ให้เราเอาหมวกสีเหลืองเนี่ยไปใส่ให้เด็กหนึ่งคนอ่ะเธอตอนนี้เธอใส่หมวกสีเหลืองนะ ให้คิดในแง่บวกซิว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ คือวิธีการใช้หมวก6สี6ใบเนี่ยอ่ะเด็กชายเป็กเธอเอาหมวกสีเหลืองไปใส่ แล้วคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ซิว่ามันเป็นยังไงตามวิธีของเธอ พอเด็กชายเป็กใส่หมวกเข้าไปปุ๊บมันเป็นหมวกสีเหลืองไงให้คิดด้านบวกเท่านั้นนะให้คิดด้านบวกเท่านั้นก็คิดไปเลยว่าอาจจะตอนนี้ก็อาจจะโดนกลั่นแกล้งก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนดีอะไรเงี้ยเป็นคิดในเรื่องบวกพอแล้วเด็กชายเป็กเธอเอาหมวกสีแดงไปใส่สิหมวกสีแดงคืออะไร <laughs> สีแดงก็คือเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกเธอรู้สึกยังไง พอเด็กชายเป็กได้หมวกสีแดงมาใส่ปุ๊บก็จะแสดงความรู้สึกออกมา สีแดงนะเกี่ยวกับความรู้สึกนะสีเหลืองเนี่ยความคิดด้านบวกนะครับ positive thinking นะ positive point จุดที่คิดด้านบวกอ่ะส่วน สีแดงแสดงอารมณ์ออกมาเลยเต็มที่ โอ้ผมไม่ชอบเลยอ่ะนี่คนเนี้ยมันโกงอะไรเงี้ย ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยไม่ออก มาชี้แจง หนีไปเฉยๆผมไม่ค่อยชอบเนี่ยออกอารมณ์ออกมาเลยได้เต็มที่ โอเคหมวกสีแดงเกี่ยวกับอารมณ์นะทีนี้หมวกสีดำ ต่อไปหมวกสีดำ หมวกสีแดงอารมณ์นะสีเหลืองคิดบวกสีแดงอารมณ์สีดำ สีดำ negative point problem positive setback หมายถึงว่า ความคิดเห็นเกี่ยวกับด้านลบ ถ้าใครใส่หมวกสีดำคือ แสดงความเห็นเกี่ยวกับด้านลบเท่านั้นนะไม่ต้องแสดงความรู้สึกไม่ต้องคิดทางบวกเอาแบบแง่ลบเลย อย่างเช่นเรื่องชอนก็จะแบบโอ้ยไอ้นี่มันทำอย่างนี้ได้ไงวะ มันต้องเอาเงินหนีแน่ๆเลย อย่างเงี้ยคือคิดลบไงสีดำนะหมวกสีดำคิดลบต่อไปหมวกสีเขียวความคิดสร้างสรรค์ครับหมวกสีเขียว เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ ปัญหาแบบนี้คง สร้างสรรค์คิดสร้างสรรค์ไม่ได้เอาหมวกสีเขียวไปใส่เธอต้องคิดแบบสร้างสรรค์นะ อาจจะใช้กับสถานการณ์อื่นอย่างนี้ก็ได้นะครับต่อไปหมวกสีขาวหมวกสีขาวหมายถึง การใช้เหตุผล การใช้เหตุผล มองปัญหาให้รอบด้านการใช้เหตุผล เป็นใจวางใจเป็นกลางตอบแบบเป็นกลาง นะครับสีขาวหมายถึงว่า คือวางใจเป็นกลางตอบแบบกลางๆ ห้ามเอาอารมณ์มาเกี่ยวนะห้ามคิดแบบบวกนะห้ามคิดแบบลบนะ เธอต้องวางใจเป็นกลางในการคิดในการเสนอความคิดเห็นออกมาส่วนหมวกสีน้ำเงินคืออะไร หมวกสีน้ำเงินสุดท้ายอันนี้สีน้ำเงินนะไม่ใช่สีม่วงนะครับ สีน้ำเงิน ก็เป็นการคิดแบบ รอบคอบเอา ทุกอย่างมา วิเคราะห์ เอาข้อมูลทุกอย่างมาวิเคราะห์แล้วก็สรุปผลออกมาสีน้ำเงินคือการสรุปผลนะ กระบวนการทุกอย่างมาสรุป เป็นข้อมูลออกมาจำให้ได้ สีเหลือง คิดบวกสีแดงอารมณ์สีดำคิดลบ สีเขียวจินตนาการสร้างสรรค์สีขาว วางใจเป็นกลาง นะครับส่วนสีน้ำเงินคิดแบบรอบคอบสรุปข้อมูลเหตุผลทุกอย่าง น่าจะออกสักหนึ่งอันจำให้ได้แล้วกัน เนาะ โอเค ต่อไปการสอนแบบวิทยาศาสตร์มี5ขั้นตอนนะครับข้อนี้ ถ้าจะออกข้อสอบก็จะถามว่าการสอนแบบวิทยาศาสตร์ขั้นตอนสุดท้ายคือข้อใดก็มี5ขั้นตอน ขั้นกำหนดปัญหาข้อ2ขั้นแยกปัญหา3ขั้นลงมือแก้ปัญหา4ขั้นวิเคราะห์ข้อมูลหรือรวบรวมข้อมูล5ขั้นสรุปผล ส่วนมากขั้นสุดท้ายนี่จะเป็นขั้นสรุปผลนะครับแล้วก็นำไปใช้ ต่อไป อันนี้กระบวนการแก้ปัญหาตามหลักอริยสัจ4นะครับ อันนี้ก็เรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ โจทย์ก็จะถามว่ากระบวนการแก้ปัญหาตามหลักอริยสัจ4ขั้นตั้งสมมติฐานสอดคล้องกับข้อใด ก็จะมีช้อยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็ต้องตอบให้ได้ กำหนดปัญหาคือมันกลับมาตรงนี้กำหนดปัญหาคือทุกข์เนาะตั้งสมมติฐานสมุทัยขั้นการทดลองและเก็บข้อมูล ตรงกับนิโรธ ขั้นสรุปผลคือขั้นมรรคถ้าอยากออกข้อนี้ก็จะถามแบบอย่างเช่นนิโรธสอดคล้องกับกระบวนการแก้ปัญหาตามหลักอริยสัจ4ตามข้อใดก็ตอบให้ได้ขั้นการทดลองและเก็บข้อมูลโอเคเนาะ ต่อไปการสอนแบบโครงการ การสอนแบบโครงการนะครับ Project Method ก็ Project ก็สอนแบบ Project เทอมสุดท้ายไงเด็กจะจบปวช3หรือว่าปวส2นะครับสอนแบบ Project Project มีอยู่3แบบนะครับมีอยู่3แบบ เวลาจะออกข้อสอบเรื่องนี้ก็จะถามรูปแบบของโครงงานเนี่ยมีกี่รูปแบบ การสอนแบบโครงงานแบบ project เนี่ย project method เนี่ยมีอยู่3แบบเนาะ1 2 3แบบกำหนดโครงสร้างก็คือครูเป็นผู้กำหนดหัวข้อให้ กับแบบโครงงานแบบไม่กำหนดโครงสร้างก็คือผู้เรียนเนี่ยกำหนดหัวข้อเองแล้วก็แบบที่3แบบกึ่งกึ่งก็คือครูกับผู้เรียนร่วมกันกำหนด นะครับ ข้อสอบก็จะถาม วิธีการสอนแบบโครงการ แบบ ครูเป็นผู้กำหนดหัวข้อ สอดคล้องกับข้อใดอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าการสอนแบบโครงการโดยครูเป็นผู้กำหนดหัวข้อสอดคล้องกับข้อใดก็จะมีช้อยมา structure project unstructure project semi structure project งอถูกทุกข้อ <laughs> ถูกทุกข้อนี้มันไม่มีนะในห้องเรียน ถูกทุกข้อเนี่ยไม่น่ามีนะผมว่านะ เอาไว้หลอกเฉยๆนะ ถูกทุกข้ออันนี้จำตรงนี้นะครับสอนแบบโปรเจกต์ก็มีอยู่3แบบคือครูเป็นคนกำหนดแล้วก็2นักเรียนเป็นคนกำหนด3กำหนดร่วมกันปัญหาอยู่ตรงภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่แหละ นะ structure ก็คือ ครูเป็นคนกำหนด unstructure คือฟรีให้นักเรียนไปหาหัวข้อมา แล้วก็ semi structure ก็คือเสนอร่วมกันใครจะเอานี้เอานี้นะครับเสนอร่วมกันครูกับนักเรียน นะ Project Method ต่อไปวิธีการสอนแบบ MIAP อันนี้ก็น่าออกเหมือนกัน MIAP MIAP นะครับ MIAP อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เป็นการสอนจัดประสบการณ์เรียนรู้ผ่าน 4 ขั้นตอน เวลาจะถามเนี่ย ก็จะถามนี่แหละ MIAP M I A P วิธีการสอนแบบ MIAP M หมายถึงข้อใดนี่ถามง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่มีวิเคราะห์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นความรู้ความจำ M ก็คือ motivation นะครับ การนำเข้าสู่บทเรียน I information ก็คือขั้นการศึกษาข้อมูล A application ขั้นพยายาม P ขั้น progress คือขั้นสำเร็จ อันนี้คล้ายๆกับ SIPA model ป่ะนะคล้ายๆกับ SIPA model อันนี้จำนะ MIAP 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 เวลาจะออกข้อสอบก็จะออกตัว M นี่แหละ motivation นี่แหละคำต่อไป Dalton Laboratory Plan Dalton Lab เนี่ยใช้ในโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยนะครับ นักเรียนไม่เยอะก็เลยเอามารวมกันเลย มาอยู่ในห้องเรียนเดียวกันเลย แล้วก็สอนรวมๆกันไปเลย Dalton Lab นะ ต่อไปแบบ Field Trip ก็ทัศนศึกษาเนาะถ้าจะถามเรื่องนี้ก็น่าจะตอบได้นะ เพราะว่ามันเป็นทริปไง เป็นทริปเหมือนการไปเที่ยวทัศนศึกษาคือได้เห็นของจริงเลย เหมือนพานักเรียนไปศึกษาดูงานนะครับ แบบ Field Trip ประสบการณ์ตรง ถ้าถามว่าการสอนแบบใดผู้เรียนได้ประสบการณ์ตรงมากที่สุดตอบข้อนี้นะครับ Field Trip ต่อไปสืบสวนสอบสวน Inquiry มีขั้นตอนดังนี้ สังเกต อธิบายทำนายนำไปใช้ สืบสวนสอบสวน Inquiry ผมอยากให้เน้นตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรง Field Trip เนี่ย ก็จะถามนี่แหละ ประสบการณ์ตรงมากที่สุด Field Trip โอเค ต่อไป Case Study ดูที่ผมตรงเน้นไว้ตรงนี้นะครับ ให้ศึกษาเรื่องสมมุติขึ้นจากความเป็นจริง ความจริงนะ ไม่ใช่เอาเคสอะไรออกมาเคสสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ย ไม่ใช่ case study อันนี้นะครับ อันนี้คือ ความจริง ความเป็นจริง กรณีตัวอย่างนะครับ case study ส่วนมากเขาเอามาจากไหน ในข่าวนะครับ ในหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อนี้ก็น่าสนใจ การสอนแบบศูนย์การเรียนนะครับ แบบ learning center การสอนแบบนี้ก็คือในห้องหนึ่งเนี่ย คือเป็นอาจจะเป็นห้องโถงเลย แล้วก็แบ่งเป็นหน่วยไว้ หน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 หน่วยที่ 3 หน่วย 4 หน่วย 5 ที่ 6 แล้วก็แต่ละหน่วยเนี่ยก็จะมีเนื้อหาในเรื่องนั้นนะครับ ก็จะมีอาจจะเป็นเอกสารหรืออาจจะเป็นคอมพิวเตอร์วางไว้ให้ เช่นมี4เรื่อง ก็แบ่งเป็น4โต๊ะ แต่ละโต๊ะเนี่ยเนื้อหาไม่เหมือนกันนะครับ ก็แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4-6 กลุ่ม ก็เข้าไปแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะ แล้วก็เวียนกันไปแต่ละเรื่องนะครับ อันนี้คือแบบศูนย์การเรียนหรือว่า learning center ข้อสอบจะถามว่า learning center แบ่งกลุ่มละกี่คน นี่แบ่งกลุ่มละกี่คน learning center ตอบ 4-6 คนนะครับอาจจะถามเป็นนาทีก็ได้ กี่นาที 15-20 นาที โอเค วิธีการสอนที่ใช้บทเรียนโปรแกรม อันนี้คือเราสร้างบทเรียนไว้แล้ว เราสร้างบทเรียนไว้แล้ว ส่วนมากจะเป็นในรูปแบบของ CAI เนาะ CAI แปลว่าอะไรอ่ะ เป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ แล้วให้นักเรียนศึกษาด้วยตนเอง ต้นแบบมาจากสกินเนอร์นะ Skinner box สกินเนอร์คือนักจิตวิทยาการเรียนรู้ที่จับหนูไปใส่กรงแล้วให้หนูไปแตะคานเพื่อให้อาหารหล่นลงมา อันนี้บทเรียนโปรแกรม ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ โอเค ต่อไปการสอนแบบ 4MAT นะครับ 4MAT System นะครับของ McCarthy นะครับ กระบวนการเรียนการสอนที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ในเรื่องรูปแบบการเรียนนะครับ ข้อสอบข้อนี้จะถามว่าการจัดการเรียนการสอนแบบใดที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลก 4MAT ขอเมียบคอ SIPA Model งอ ถูกทุกข้อ และก็อีกแบบหนึ่งการสอนแบบใดที่ช่วยกระตุ้นการพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวา อันนี้ก็ข้อสอบเผื่อออกนะเผื่อออก ถ้าเขาจะถาม 4MAT ก็จะถามอันนี้แหละ ความแตกต่างระหว่างบุคคลกับสมองซีกซ้ายซีกขวานะครับ แล้วก็จะถามอันนี้มีอะไรบ้าง 4MAT ก็มี why what how if why มันคืออะไร what คืออะไรคงไม่ถามนะครับ เอาแค่ why what how if ไปอ่านเพิ่มเติมแล้วกันนะความแตกต่างระหว่างบุคคล แล้วก็กระตุ้นการพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวานะครับ แบบ 4MAT นะโอเค อันนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ การสอนแบบเอกัตภาพ ยึดหลักการสอนแบบบุคคล เชื่อในเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล ถือว่าทุกคนมีความสามารถไม่เท่ากันเนาะคล้ายๆกันกับ 4MAT ก็เลยเอามาให้ด้วยกันนะครับอ่ะทวนนิดนึงเหลือเวลา เน้นตรงหมวก6ใบเนาะหมวก6ใบ น่าจะมีสักข้อหนึ่ง แล้วก็ small group การสอนแบบอริยสัจ4ก็น่าสนใจ การสอนแบบมีหัวข้อโปรเจกต์แบบกี่แบบอันนี้ต้องรู้เนาะต้องให้ได้นะครับ อันนี้แบบเมียบ M คือ motivation แบบ Data Lab คือไม่แบ่งชั้นเรียน แบบ Field Trip ผู้เรียนได้ประสบการณ์ตรง สืบสวนสอบสวน Inquiry แบบค้นพบ Discovery Case Study เรื่องที่สมมุติขึ้นจากความเป็นจริง ศูนย์การเรียนรู้ แบ่งกลุ่ม 4-6 คน การสอนโดยใช้บทเรียนโปรแกรม โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูป ใครเป็นต้นแบบตอบสกินเนอร์ จับหนูใส่กรงการเรียนแบบที่เน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล ตอบ 4MAT การกระตุ้นพัฒนาสมองซีกซ้ายซีกขวาตอบ 4MAT 4MAT มีอะไรบ้าง why what how if โอเคสำหรับวันนี้ทุกคนนะครับขอให้รักษาสุขภาพ แล้วก็โชคดีในการสอบทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ผมเป๊ก Apirak Raksakun สวัสดีครับ บ๊ายบาย